เมื่อเขาเห็นคุณในโซเชียลต่างๆ เขารู้สึกอย่างไรกับคุณ ก่อนฟังคำทำนายอย่าลืมกดติดตามกดหัวใจ ให้แม่หมออั้มธรรมทาโร่ด้วยนะคะ นี่เป็นการ random นะ ใครคิดว่าใช่อยู่ฟังด้วยกัน ใครคิดว่าไม่ใช่เลื่อนผ่านได้เลย สับสดๆกันนะคะสำหรับใครที่อยากจะดูส่วนตัวกับหมอคลิกลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์ แล้วทักมาจองคิวกันก่อนนะอ่ะตั้งจิตตั้งใจเป็นสมาธินะ อธิษฐานขอให้ไพ่ช่วยบอกที ว่าคนที่คุณกำลังนึกถึงอยู่ตอนนี้ เวลาที่เขาเห็นคุณในโซเชียลเนี่ย เขารู้สึกอย่างไรบ้างนะ ใบแรกมาเลย ว้าว ดูจากพลังงานเนาะความรู้สึกของเขาเวลาที่เห็นคุณในโซเชียลเนี่ย มันเหมือนกับว่าเขาค่อยๆเสพติดการส่องคุณมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนะ ดูเหมือนกับว่าการโพสต์อะไรต่างๆของคุณนะมันเป็นตัวของตัวเองเนาะนะคะ แล้วก็มีอะไรที่น่าสนใจ เขาดู เสพติดอะนะ ดูแบบเหมือนกับวัน มีการส่องคุณมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ ดูมีความสนใจใคร่รู้ในตัวคุณทุกครั้งที่คุณ โพสต์นะคะ ทุกครั้งที่เขาเสพสื่อแล้วเขาเห็นคุณนะเขาก็จะรู้สึกเหมือนกับว่า concentrate อยู่กับเรื่องของคุณนะ คอยติดตามคอยสอดส่องอยู่ตลอดเวลาอ่ะขอพลังงานเพิ่มเติมหน่อยว่าเขารู้สึกยังไงเวลาเห็นคุณในโซเชียล ดูจากพลังงานเนาะบางคนถ้าเกิดว่ายังไม่ชัดเจนกับความสัมพันธ์อยู่นะต้องบอกเลยนะว่า การที่เขาส่องคุณถามว่าเขารู้สึกยังไงอ่ะคุณทำให้เขาหวั่นไหวนะ คุณทำให้เขาหวั่นไหวมากๆด้วยนะจนเขาแบบ ต้องทบทวนตัวเองเลยว่าตกลงเรา จะไปยังไงต่อดีคือคุณทำให้เขารู้สึกว่าเขาเสียดายคุณนะแล้วก็มีความรู้สึกดีๆกับคุณตลอดเวลานะคอยส่องคอยดูแล้วก็แบบ สับสนในตัวเองอยู่เหมือนกันเนาะ คงจะอยากชัดเจนอ่ะคุณแล้วแหละ เขาดูจะส่องคุณเยอะนะถ้าถามว่าเขารู้สึกยังไงเมื่อเห็นคุณในโซเชียลคือมันเป็นความรู้สึกดีๆมากๆเลยเป็นความรู้สึก เสพติดการส่องคุณอะเสพติดการส่องคุณแล้วก็ รู้สึกว่าคุณน่าสนใจนะแล้วก็อยากจะรู้จักคุณมากกว่านี้อีกนะคะ แต่ก็บางครั้งบางคนอาจจะสองจิตสองใจนะบางคนอาจจะยังไม่ได้คุยกันด้วยซ้ำนะแค่ชอบกันอยู่นะหรือว่า มองกันอยู่ มันก็ทำให้เขา สับสนนะว่าจะเข้าหาเลยดีไหมแล้วมันจะเป็นยังไงไหมมันอาจจะไม่ใช่แค่คุณที่มาดูดวงนะคะว่าจะทำยังไงต่อไปดีมันอาจจะเป็นเขาก็เหมือนกันอาจจะดูคลิปนี้อยู่เหมือนกันว่า เขาจะเอายังไงต่อดีกับความสัมพันธ์นี้นะดูเหมือนว่าเขา ค่อยๆมีความรู้สึกดีกับคุณมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ